ครับไม้นี้ผมก็จะมาทำ ที่ทับกล้วยนะครับ มาประดิษฐ์ที่ทับกล้วยกัน เราก็จะได้ไม้หนาประมาณหนึ่งนิ้วครับ แล้วก็มาตัด ความกว้างที่ สิบห้าเซน นี่ครับสิบห้าเซน คือด้านนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นด้ามอีกทีนึงทำเป็นด้ามจับตัวบนเพื่อกด อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเลื่อยไม้นะครับเลื่อยไม้ ครับนี่ครับกล้วยที่ผมตากไว้ ครับนี่ครับเอามาทับกล้วย ครับเดี๋ยวเรา จะเริ่มทำกันเลยนะครับ ครับหลังจากเลื่อยเสร็จสองชิ้นนี่ผมก็เลื่อยดำด้วย เราจะได้ไม่ต้องตัดต่อให้เป็นไม้เนื้อเดียวไปเลยอันนี้เป็นฐานล่างแล้วอันนี้ก็เป็นดำเนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำกันต่อด้วยการลบคมก่อน ลบคมลบเหลี่ยมให้เรียบร้อยครับแล้วก็ไปใส่บานพับแล้วก็ติดขา ขาแล้วเอาเศษตรงนี้ครับที่เราตัดออกมา ตอกไว้ข้างใต้ครับเพื่อให้เขายกลอยหน่อยเวลากดจะได้ถนัด ไม่งั้นเวลาเรากดอย่างนี้เดี๋ยวนิ้วเราจะไปชนกับพื้นครับให้เขาลอยหน่อย ครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ ครับหลังจากที่เราตัดเรียบร้อยแล้วเราก็มาลบคมด้วยสิ่วตามมุม ลบคมตามมุมก่อนแล้วเราก็ค่อยเอากระดาษทรายขัด ให้เขาเรียบเนียนอีกทีนึงนะครับ ผมกำลัง ไล่ลบคมก่อน ครับหลังจากที่เราใช้สิ่วถาขอบมาแล้ว สิ่วถาขอบ ทีนี้เราก็เอากระดาษทรายมาลูบขอบให้มันเนียน ให้มันมนเลยครับจะได้ไม่มีเส้นตามมือ ถามมาเลยครับ เอาให้หนากระดาษทรายขัดไม้ครับ
แล้วเทอะไร
นี่เราก็ลบมุมหมดแล้วครับ ลบมุมหมดแล้ว นี่ก็เหลือเดี๋ยวเราก็มาประกอบแล้วก็วันนี้เราก็มาติดบานพับกัน เนี่ยครับ มีน็อต บานพับผมสองนิ้วครึ่ง อันนี้สองนิ้ว ครับสองนิ้วบานพับผมสองนิ้วเดี๋ยวเรามา เริ่มติดกันเลย ครับนี่ครับหลังจากที่เรา ผมได้ทำ ไข น็อตเรียบร้อยแล้ว นี่ครับผมจะทำเพื่อนๆเห็นช่องไหมครับช่องไว้ไว้สำหรับเราทับกล้วยครับให้มันมีระดับไปเลยข้างหลังมันจะไม่นี่เพราะว่าเวลาเรา เบามืออย่างน้อยเราจะได้รู้ครับว่าเท่าไหร่นะครับ ระดับของกล้วยตากก็จะอยู่ประมาณนี้ครับที่ผมทำข้างหน้า เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆที่เรามีไม้ มาแผ่นหนึ่งนะครับ จากข้างต้นส่วนไม้ส่วนที่เหลือ ผมก็ได้เอาไปทำเขียงแล้วครับ เอาให้คุณภรรยาสับหมูครับคุณแม่บ้านเป็นเขียง ไม้หนาครับเราไปสามารถไปทำอะไรก็ได้หลายอย่าง นะครับ คลิปนี้ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวกำลังใจให้เดียวทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ